แม่นางหน่อยธรณี ลูกหลานลูกหลานที่งาน ตั้มโชคชนะพานิช ร่วมกับที่งานโป๋ยก่ายลอยฟ้า บ่ได้รบดู นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูง ขอให้ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆขอให้ทีมงานตั้มหำตรงโป๋ยก่ายลอยฟ้าจงโชคดีสามสองหนึ่งไป เบิ่งเอาสีแดงเจ้ามาเนี่ย สุดยอดของการเดินทาง เนียนเสือเหลือเกินนะ